คำน้อยทำไมเป็นช้างแบบนี้ เป็นคลิปที่น่ารักอีกคลิปหนึ่งเมื่อแอดมินพี่โจจาก save คน save ช้าง ไปเยี่ยมพลายคำน้อยครับ เจอหน้าปุ๊บก็หาจังหวะแกล้งพี่โจทันที
นะครับวันนี้ มาเยี่ยมเยียนพายคำน้อย ถึง เพชรบุรีเลยนะครับดูตัวแสบ โยกซ้ายโยกขวาไหนทำหล่อนี้นะทำหล่อลูกซึก พายคำน้อยมาเดี๋ยวให้กล้วย ไม่แกล้งฉีดน้ำแล้วนะลูก เมื่อกี้ฉีดน้ำใส่ละ
อากาศมันร้อนฮะ ผมอยากช่วยพ่อโบและพี่โจ เย็นหรือยังฮะ
ไหนทำรอหน่อยแอครอหน่อยเร็วอ่ะ แอครอหน่อยเลยครับ แอครอหน่อย เอ๊ ทำ เก๊กรอเลยเร็ว
ถ้าไม่เก๊กรอเขาไม่ให้กิน
เอ๊
โอ้น่ารักมาก สุดยอด
เนี่ยครับพายคำน้อยครับถามลุงโบ้ใช่ไหมครับ ที่ดูแลเนี่ยนี่
บอกได้เลยว่าสร้างความประทับใจให้กับพี่โจอย่างแน่นอนครับ และนาทีนี้แม่จันก็คงนั่งขำและคงอยากขอบคุณพลายคำน้อยแน่นอนเลยครับ พลายคำน้อยเก่งไหมฮะ